เธอคิดว่าเธอจะลองดูไหมเมื่อรักไอ้คนอย่างฉัน
มึงจะมาทำไมวะ กูไม่เข้าใจอ่ะ กูไม่ได้อยากมานะเว้ย
ก็ไอ้ตั้นมันไม่คุยกับกูอ่ะมันบล็อกกูทุกทางด้วย กูเลยอยากมาเจอที่นี่อ่ะ
มึงนี่แม่งตื้อชิบหาย ไหนบอกว่าจะพากัน move on ไง ที่มึงทำเนี่ยเขาเรียก move on เป็นวงกลมนะเว้ย แล้วมึงคิดว่ามันจะมาเหรอ มันทะเลาะกับเพื่อนอยู่ไม่ใช่เหรอ
คนใหญ่ตั้นอ่ะนะต่อให้มันทะเลาะกับเพื่อนขนาดไหนอ่ะแต่ปาร์ตี้แบบเนี้ยไม่พลาดหรอก
ถ้ากูไม่รู้สึกผิดกับมึงนะ กูไม่มาหรอก ป่านนี้กูน่าจะนอนอยู่บ้านชิวๆไปแล้วอะ
มึงเลิกบ่นกูได้ปะเดี๋ยวถ้าไอ้ตั้นมันมากูคุยแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวกลับเลย
นู่นไง มาน่ะ
งั้นมึงรอนี่นะ มึงว่ากูโอเคปะวะ
เออมึงหล่อแล้วไป
เฮ้ยตั้น วันนี้มึงดูดีนะ แบบ ดิบเถื่อนเดีย เหมาะกับมึง เออมึง กูได้ฝึกงานแล้วนะ ทำแอนิเมชันอะ ทำหนังด้วยนะ รุ่นพี่ที่เขารู้จักกูอะเขาจ้างกูไป
มึงบอกกูทำไม
กูต้องทำไงวะ มึงถึงยกโทษให้กูอะ
ง่ายมากเลยเว้ย มึงก็แค่หันหลังกลับแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูอีกอะ นอกจากมึงจะอัดเสียงกูบนรถแล้วเนี่ย มึงยังเอาเรื่องกูไอ้แกไปบอกมิวอีก มึงยังกล้ามาเจอหน้ากูอีกเหรอ
แต่มึงก็ต้องยอมรับปะ สิ่งที่มึงทำแม่งก็เหี้ย
มึงเป็นใครมาตัดสินโทษกูอะ
เฮ้ยพี่ตั้น
เอาไอ้ตอมมึงมาด้วยเหรอเนี่ย
เสื้อสวยว่ะ โหวันนี้หล่อมาก
ขอบใจขอบใจแล้วมึงแต่งตัวไปเลยเนี่ย
หนังเควินตินไง รู้จักเหรอ
แบทพีทเหรอ ไงสบายดี
สบายดีพี่พี่เป็นไงบ้าง
กูว่าสบายดีเฮ้ยไปคุยข้างนอกปะเพราะตรงนี้คนเยอะแม่งน่ารำคาญ
ได้ดิเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะได้คุยเรื่องแฟนผมต่อเลย
ยาวๆเลยน้องมา
ผมว่าเฟรดดี้เมอร์คิวรีคือนักร้องที่เสียงดีที่สุดในโลกเลยนะ
ผมก็คิดงั้นเหมือนกันใครมันจะไปร้อง Bohemian Rhapsody ได้วะผมเคยจะไปร้องที่ร้านเหล้าด้วยนะแต่พอไปฝึกจริงๆอ่ะมันโคตรยากเลยวะ
ยิ่งเป็นประวัติของนะผมยิ่งชอบเลยคือเขาเคยมีแฟนผู้หญิงใช่ไหมแล้วเขารักมากด้วยแต่ที่พีคคืออะไรรู้ป่ะ เขามีแฟนผู้ชายตอนหลังซึ่งเหมือนผมเลย
เป็นไบเหรอ
ใช่ครับ
ผมก็เหมือนกัน
เฮ้ยทำอะไรกันนะ
สวัสดีครับ
มานานแล้วเหรอ ไม่เห็นมาหากูเลยอะ
แล้วทำไมกูต้องไปหามึงวะ กูจะคุยกับเพื่อนกู
แล้วกูไม่ใช่เพื่อนมึงเหรอ คุยกับกูดิ
เชิญนั่งนะครับ
ไหน คุยเรื่องอะไรกันอะคุยด้วยดิ
หรือเรื่องวงควีนครับเรื่องเฟรดดี้เมอร์คิวรีครับ
ชอบอะครับ แต่งธีมเดียวกันเลยนี่
ใช่ครับชอบครับ
เคยได้เขาเหรอครับ
เฮียเลย มึงเมายาเหรอ มึงเมามึงก็ไปนอนนะ
ก็กูอยากนอนกับมึงอะ หรือยังไง หรือจะให้คุณเฟรดดี้คนนี้ไปนอนด้วยเอาไหม มาดิ กูเริ่มก่อนเลยมา
ไอ้เล่
ไม่ดีกว่าครับตามสบายนะฮะไม่อยากยุ่งเรื่องแฟนคนอื่นครับ
มึงเป็นเฮียอะไรของมึงวะ มึงมีมิวแล้วมึงต้องการอะไรจากกูอีกอะ มึงไปห่วงแฟนมึงนะ
กูจะรู้สึกกับใครอีกสักกี่คนน่ะ มันก็เรื่องของกูป่ะวะ
แต่มึงทำแบบนี้กับกูไม่ได้ไง
มึงหยุดหลอกตัวเองเถอะแซะ มึงมันชอบกู มึงรักกู มึงไปไหนจากกูไม่ได้หรอก ยังไงมึงต้องเป็นของกู
กูไม่ใช่ตัวสำรองของมึง จำไว้
สรุป ผมก็เลิกเลยพี่ ถ้ามีแฟนแล้วไม่สบายใจอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะมีไปทำไมวะ
กูเลยไม่คิดจะมีไงเอาแล้วจบสบายใจกว่าเยอะ เชื่อกูดิ
อืม เออพี่ พี่รู้ตัวพี่ชอบผู้ชายมานานยังอะ
กูเหรอ กูก็ไม่เคยมีความรู้สึกกับผู้หญิงเลยอะ ตั้งแต่เกิดอะ
เฮ้ คนเราแม่งเกิดมาแล้วเป็นเกย์ได้เลยเหรอวะ
บางคนก็เป็นงั้นว่ะ แต่บางคนก็ born to be แบบเกิดมาไม่ต้องค้นหาตัวเองแบบพุ่งเลยแบบกูอย่างเงี้ย แล้วมึงเคยสนใจผู้ชายมั้งปะ
ก็มีนะพี่ อย่างพี่เนี่ย ผมก็มองว่าหล่อนะ คนที่มีความมั่นใจในตัวเองแบบพี่อะสำหรับผมอะแม่งคนมีเสน่ห์เลย
ไอ้ตั้นมึงมาได้ไงเนี่ย
ก็กูอยู่ในโปรเจกต์นี้กูมีสิทธิ์มาหรือเปล่า
แล้วมึงคุยอะไรกับน้องกูชวนทำอะไรเหี้ยๆปะเนี่ย
เจ๊เจ๊จะโวยวายทำไมวะ ผมแค่ปรึกษาปัญหาชีวิตกับพี่เขาปะ
มึงมีอะไรเนี่ยมึงก็คุยกับกู คนอย่างไอ้ตั้นเนี่ยมันจะแนะนำอะไรได้ขนาดตัวมันเองเนี่ยยังเอาไม่รอดเลย
ได้ กูไม่ยุ่งกับน้องมึงก็ได้ แต่มึงหัดสนใจน้องมึงหน่อยนะน้องมึงเลิกกับแฟนมึงรู้บ้างปะมึงควรพิจารณาตัวเองหน่อยนะเชื่อว่ามึงเป็นพี่แบบไหนอะน้องถึงไม่เคยเล่าอะไรให้มึงฟังเลยอะ
เฮียนี่มึงอย่าไปหนีกับมันมากนะ
มึงมาตามง้อไอ้มิวเหรอไม่ทันแล้วมั้งมันรู้เสร็จไอเลไปกี่รอบแล้ว
เชื่อมบอกว่ามึงโดนมิวถีบตกน้ำอ่ะมึงอยากโดนอีกรอบปะล่ะ
มาทำไม ที่นี่เขาไม่มีใครต้อนรับมึง
เออกูเป็นหมาหัวเน่าแต่กูอยู่ในโปรเจกต์นี้กูมีสิทธิ์มา
แล้วนี่อะไร กูไม่ได้มาขัดจังหวะอะไรใช่ปะมึงกะนัดก็มาเอากันที่นี่เลยเหรอ ตามสบาย ห้องข้างบนก็ว่างนะ หรือมึงจะเอากันตรงนี้เลยอ่ะ ให้พวกมึง มันจะเอากันอ่ะ ไอ้พวกเฮี้ยนี่มันไม่อายอยู่แล้ว เอาดิ
มิว มิวเป็นไงบ้างอ่ะ
อย่าไปยุ่ง
ไหวไหม
มันมันต้องเหี้ยด้วยวะน้อง
ทุกคนอยู่ในความสงบ นี่เจ้าที่ตำรวจ เปิดไฟ
เละตื่นตำรวจมาแล้วเว้ย
ตำรวจอะไรของมึงกูเคลียร์ได้
เธอคิดว่าเธอจะลองดูไหมเมื่อรักไอ้คนอย่างฉัน